องค์กรของคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ อยากมีคนเก่งไว้ในทีม แต่หัวหน้ายังให้คะแนนตามความรู้สึกอยู่ หรือสิ่งนี้จะทำให้องค์กรสั่นคลอนกว่าที่คิด แทนที่จะได้โตตามยุค แต่กลับต้องมาหยุด เพราะว่าคนไม่พร้อมใช้ มาหาคำตอบในแบบที่แก้ไขได้จริง ไปพร้อมกันกับ HR ข้างโต๊ะค่ะ HR ข้างโต๊ะ เล่าเรื่องงาน HR ให้เป็นเรื่องสนุก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ HR ข้างโต๊ะนะคะ Podcast สำหรับ HR ที่อยากจะพัฒนาตัวเองเข้าใจธุรกิจและทำงานให้ง่ายขึ้น วันนี้อยู่กับปูเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้หลาย ๆ ที่ก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงการประเมินผลปลายปีกันแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่หลาย ๆ องค์กรเจอเนี่ยนั่นก็คือหัวหน้าให้คะแนนตามความรู้สึก และคำถามที่ตามมาก็คือ ถ้าหัวหน้าให้คะแนนตามความรู้สึก องค์กรของเราจะไปต่อได้อย่างไร หรือมีแต่ลูกรักเท่านั้นที่จะอยู่รอดภายในองค์กรคะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะเห็นหลาย ๆ องค์กรเนี่ยอยากจะพัฒนาคนพัฒนาองค์กรให้เติบโตไปพร้อม ๆ กัน แต่สิ่งที่ทำให้สะดุดระหว่างทางนั่นก็คือ หัวหน้าให้คะแนนตามความพึงพอใจส่วนตัว และสิ่งนี้อาจจะทำให้คนเก่งไม่อยากทำงานกับเรา หรือไม่ได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นคือ คนเก่งถูกสกัดดาวรุ่งแน่นอน และคนที่เสียงดัง ๆ แต่ทำงานได้น้อยๆ อาจจะเก่งน้อยหน่อยเนี่ยกลับได้คะแนนมากกว่า นั่นก็เท่ากับว่าองค์กรเนี่ยใช้ข้อมูลผิดๆในการวางตัวคนในตำแหน่งที่สำคัญทำให้องค์กรเนี่ยสูญเสีย talent ไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ถ้าพนักงานที่ทำงานน้อยได้คะแนนดี แต่คนเก่งได้คะแนนน้อย เขาก็จะรู้สึกว่าคะแนนที่ได้มันไม่แฟร์เลยทำให้ความเชื่อมั่นในระบบ หรือว่าในองค์กรเนี่ยลดลงพอเกิดสองอย่างนี้ขึ้น ใครจะเป็นคนที่เสียโอกาสมากที่สุด แน่นอนค่ะ ผู้บริหารจะเป็นคนที่เสียโอกาสมากที่สุด เพราะเขาได้ข้อมูลผิดๆตั้งแต่แรกทำให้ผู้บริหารจะไม่รู้เลยว่าพนักงานคนไหนพร้อมจะเติบโตไปกับองค์กร พนักงานคนไหนพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และเนี่ยค่ะคือจุดสำคัญที่ทำให้องค์กรชะลอการเติบโตอย่างเห็นได้ชัด แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราก็ต้องกลับมาถามตัวเองค่ะว่าทำไมหัวหน้ายังให้คะแนนตามความรู้สึกอยู่ จากประสบการณ์ที่ปูนเคยเจอมานะคะ เหตุผลก็จะคล้ายๆกันกับทุกที่เลยค่ะ นั่นก็คือหัวหน้าไม่มีการเก็บข้อมูลระหว่างปีทำให้เขาลืมไปว่าลูกน้องคนนี้ทำผลงานอะไรไว้บ้าง บางทีเขาอาจจะจำได้แค่เหตุการณ์ล่าสุดทำให้คนนี้ได้คะแนนดี แต่อีกคนนึงทำดีมาตลอดทั้งปี แต่ช่วงปลายปีอาจจะยังไม่มีผลงาน คนนี้ก็อาจจะได้คะแนนน้อยกว่าค่ะ แล้วพอเกณฑ์วัดผลไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ หัวหน้าก็จะมีความรู้สึกเข้ามาแทรกและ ทีเนี้ยการให้คะแนนก็จะเป็นคะแนนแบบตามใจฉันค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่ามีจริงๆนะคะ ที่หัวหน้าไม่กล้า feedback ลูกน้อง เพราะว่ากลัวลูกน้องไม่รัก หรือกลัวลูกน้องเสียใจ เขาก็เลยเลือกที่จะให้คะแนนกลางๆ หรือให้คะแนนสูงไว้ก่อน และเมื่อเป็นแบบนี้แล้วการประเมินผลงานตามความรู้สึก ก็จะทำให้องค์กรสั่นคลอนได้จริงๆ รวมไปถึงการชะลอการเติบโตด้วยค่ะ ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ปูนมี สาม วิธีค่ะ ที่ช่วยแก้ไขได้จริง ๆ และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จะช่วยให้องค์กรเนี่ยมีข้อมูลในการประเมินผลอย่างแม่นยำได้ด้วยค่ะ อย่างแรกเลยคือเราต้องตั้งเป้าหมายและเกณฑ์การประเมินผลให้ชัดเจนค่ะ หัวหน้ากับพนักงานต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายของบริษัทคืออะไร มาตรฐานคืออะไร เพราะเมื่อเกณฑ์การวัดคะแนนชัดเจนนะคะ ความรู้สึกที่จะเอาเข้ามาประเมินเนี่ยจะสามารถทำได้น้อยลงค่ะ หลาย ๆ ที่นะคะก็นำ okr เข้ามาใช้ค่ะ เพื่อจะได้อัปเดตเนื้องานกันตลอด โดยที่ไม่ต้องรอปลายปี เท่านี้เราก็ไม่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการวัดผลแล้วค่ะ ถัดมานะคะ อยากจะให้หลาย ๆ องค์กรเนี่ยลองเก็บข้อมูลระหว่างปีค่ะ จะเป็นรายไตรมาสรายเดือนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรอปลายปี หรืออาจจะเก็บข้อมูลหลังจบโปรเจกต์ก็ได้ เพราะว่าหัวหน้างานเนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องจำเองทั้งหมดด้วย ที่สำคัญพนักงานก็เห็นการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ปุณอยากจะให้หลาย ๆ องค์กรค่ะ ลองเอาระบบเข้ามาช่วยในการประเมินผล เพราะว่ามันจะช่วยลดการ bias ได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าการมีระบบเนี่ยหัวหน้าจะสามารถแนบหลักฐานการทำงาน แนบ feedback รวมถึงบันทึกพฤติกรรมของลูกน้องได้ดีทำให้การประเมินผลปลายปีนั้นอะเราเห็นผลงานเขาตลอดทั้งปีและให้คะแนนได้อย่างเที่ยงตรงค่ะ ทีนี้ค่ะ พอเรามีข้อมูลเป็นตัวตั้งนะคะ การประเมินผลเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ความรู้สึกใช่ไหมคะ เราใช้ข้อเท็จจริง ผู้บริหารก็จะมีข้อมูลเชิงรุกในการวิเคราะห์พฤติกรรมของพนักงาน สามารถสร้างเส้นทางการเติบโตและการพัฒนาองค์กรได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ถ้าองค์กรอยากจะเติบโตไปข้างหน้า เราต้องถามตัวเองก่อนว่า เรากำลังตัดสินใจเรื่องคนตามข้อมูลจริง หรือว่าความรู้สึก ถ้าอยากให้เราพัฒนาคนได้ดี และพาองค์กรไปข้างหน้าด้วยกัน เราต้องเริ่มจากการประเมินศักยภาพจริง ๆ ไม่ใช่ความรู้สึกเฉพาะหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ปูนจะหยิบยกประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยกัน อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ